ปกตินะคะ สมองคนเราก็จะต้องได้รับ เลือดไปเลี้ยงตลอดเวลานะคะ จากเส้นเลือดแดงเนาะหรือที่เรียกว่า artery ก็จะมีเลือดเนี่ยก็จะ นำพาเอาออกซิเจนแล้วก็ nutrient นะคะสารอาหารต่างๆ ไปเลี้ยงสมองเลี้ยงเซลล์สมองในทุกๆส่วนนะคะ และถ้าเกิดมีปัญหา stroke หรือว่าเส้นโลหิตสมองตีบในอย่างแรกเราเรียกว่า ischemic stroke ก็คือว่าเกิด plaque ซึ่งมาจากไขมันคอเลสเตอรอลของเรานะ ไปตีบไปตันนะคะทำให้เส้นเลือดตีบแคบเนาะก็ทำให้ เลือดไม่สามารถไปเลี้ยงสมองได้ อีกแบบหนึ่งก็คือ thrombotic นะคะ thrombotic ก็คือเกิดลิ่มเลือดนะคะไปอุดตันนะ และอีกประเภทหนึ่งนะคะก็คือ embolic stroke ก็คือว่าเกิดลิ่มเลือดจากที่อื่นนะคะบริเวณส่วนอื่นของร่างกาย ไหลเข้าไปตามระบบไหลเวียนโลหิต เข้าไปอุดตันที่สมองนะคะ ก็จะทำให้เส้นโลหิต ตีบตันนะเลือดไปเลี้ยงสมองไม่ได้ พอเลือดเลี้ยงสมองไม่ได้นั้น เซลล์สมองเนื้อเยื่อสมองก็ได้รับความเสียหายนะคะ ก็จะเกิดเนื้อสมองตายนะทำให้เกิดปัญหาตามมาเราเรียกว่า ischemic stroke นะคะ ส่วน อีกประเภทหนึ่งนะคะก็คือว่า hemorrhagic stroke ก็คือเส้นโลหิตในสมองแตกนั่นเองนะก็จะมีการเกิดอาการเขาเรียกว่าเลือดออกในสมองนะคะ เลือดก็จะออกในสมองเกิดแรงดันความดันในสมองเกิดขึ้นก็ทำให้เนื้อสมองเสียหายเช่นกันนะคะ อันนี้ก็คือเส้นโลหิตสมองแตก ส่วนอีกประเภทหนึ่งก็คือ TIA นะคะ ก็คือว่าเป็นเกิดบัตรเลือดแข็งตัวนะคะ ลิ่มเลือดชนิดที่ว่าไม่ถาวรนะคะ มันก็จะเกิดเป็นช่วงระยะเวลาหนึ่งนะ เราก็จะสลายไปได้เองนะ ทีนี้เราก็มาเรียนรู้สโตรกที่หลาย ๆ แบบกันแล้วเนาะ เรารู้สาเหตุกันแล้วนะคะ ทีนี้เรามาดูนะคะว่าสาเหตุที่ทำให้เราสโตรกนั้นเกิดจากอะไร อันดับแรกเลยก็คือ High blood pressure หรือว่า hypertension โรคความดันโลหิตสูงนะคะ ต่อมา diabetes ก็คือโรคเบาหวานเนาะ แล้วก็โรคหัวใจนะคะ โรคหัวใจบางชนิดก็ทำให้สโตรก การสูบบุหรี่นะคะ ก็ทำให้เราสโตรกได้ High cholesterol หรือการที่เรามีคอเลสเตอรอลสูงนะคะ แล้วก็การเกิดลิ่มเลือดนะคะ ลิ่มเลือดเกิดขึ้น ในระบบไหลเวียนโลหิตของเรานะ เรามาดูกันนะคะว่าอาการของโรคสโตรกเบื้องต้นนั้นเป็นอย่างไร เราก็จะรู้สึก กล้ามเนื้ออ่อนแรงนะคะ ใบหน้าเบี้ยว แขนขาไม่มีแรง กล้ามเนื้ออ่อนแรงนะคะ แล้วก็จะมีพูดไม่ได้นะคะ พูดผิดพูดถูกนะคะ การฟังก็มีปัญหา การพูดมีปัญหานะคะ การมองนะคะ ตาผ้ามัวเริ่มมองไม่เห็นนะคะ แล้วก็มีการทรงตัวไม่ได้นะคะ เดินทรงตัวไม่ได้เดินเซนะคะ หรือไม่สามารถเดินได้ แล้วก็มีการปวดหัวบ่อยครั้งนะคะ ปวดหัวอยู่บ่อยๆ อันนี้ก็คือเป็นสัญญาณสโตรกนะคะ ถ้าหากก็มีการสโตรกเราต้องรีบโทรแจ้งนะคะ รถพยาบาล หรือว่าให้คนใกล้ชิดนั้นเรียกรถพยาบาลยิ่งรักษาเร็วยิ่งดีนะคะ ค่ะ แล้วก็วันนี้นะคะ ก็ดรเจสเนอะก็มี สินค้านะคะ ซึ่งเป็นอาหารเสริมเนอะสกัดจากธรรมชาติมาแนะนำเพื่อนๆนะคะสำหรับท่านที่เป็นโรคคอเลสเตอรอลสูง ไขมันสูง หรือว่าความดันสูงตลอดจนน้ำตาลในเลือดสูงนะคะ hyperglycemia hypercholesterolemia hypertriglyceridemia hyperlipidemia นะคะ ค่าในเลือดต่างๆที่สูงนั้น วันนี้นะดรเจสแนะนำนะคะ อาหารเสริมนะคะคอเลสเตอรอล Balance นะคะ ตัวนี้นะจะช่วยลดไขมันในเลือด ลดคอเลสเตอรอลในเลือด แล้วก็ลดไตรกลีเซอไรด์นะคะ แล้วก็ ช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดได้ด้วยนะคะ และเมื่อเราใช้คู่กันกับเจ้าตัวนี้นะ 7 Day Fat Burner นะคะ เป็น Fat Burner เนาะสองตัวนี้ถ้าเราใช้คู่กันนะคะ มันก็จะทำให้เราสามารถควบคุมน้ำหนักได้ดีนะคะ Weight Management นะคะ แล้วก็ยังจะช่วยทำให้เรานั้น ควบคุมน้ำตาลในเลือดและไขมันในเลือดได้ดีนะคะ ถ้าหากว่าท่านที่เป็นโรคเบาหวานเนาะเป็นเวลาช้านานนะเป็นเวลายาวนานนะคะ หมอเจสนะคะก็แนะนำให้ทานคู่กันเลยนะคะสองตัวนี้นะคะ ทานคู่กันเนาะเพื่อประสิทธิภาพ จะได้ดีนะคะ แล้วก็ เราสามารถเอาไปชดเชยทดแทนยาแผนปัจจุบันได้ด้วยนะคะ ก็คืออย่างเวลาถ้า ท่านที่ผู้ป่วยโรคเบาหวานเนาะก็จะได้รับยาเมทฟอร์มินใช่ไหมแล้วก็ถ้าผู้ป่วยโรคไขมันในเลือดสูงคอเลสเตอรอลสูง เราก็จะได้รับยาสแตตินใช่ไหมคะ คือเจ้าสองตัวนี้เป็นพระเอกเลยนะคะ ในวงการการรักษาโรคเบาหวาน แล้วก็รักษาโรคไขมันในเลือดสูงเนี่ย มาอย่างยาวนานนะคะ แต่ว่าเมื่อเราใช้เป็นนานๆเนี่ยมันก็จะมีผลข้างเคียงนะคะ ซึ่งบางทีนั้นเราอาจจะต้องมีการปรับใช้ยาเพิ่มขึ้นใช่ไหมปรับขนาดที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ หรือไม่ก็ เราก็อาจจะได้รับผลข้างเคียงของยาอย่างสแตตินเนี่ยมันก็จะทำให้เรา ปวดกล้ามเนื้อได้นะคะ แล้วก็ถ้าใช้ระยะเวลายาวนานก็มีรายงานนะคะว่าจะทำให้เรานั้นเป็น ตับอักเสบได้นะคะ เจ้ายาสแตติน เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวคอเลสเตอรอล Balance นะเป็นอาหารเสริมสกัดจากธรรมชาตินะคะ ซึ่ง ตัวนี้ขายอยู่ในสหรัฐอเมริกานะคะ ตัวนี้ด้วยนะคะ ซึ่งจำหน่ายมาแล้วถึง 20 กว่าปีนะ เกือบ 30 ปีแล้วนะคะ ในสหรัฐอเมริกาแล้วก็ในหลาย ๆ ส่วนของโลกนี้นะคะ ก็เราสามารถเอาไปใช้ทดแทนยาแผนปัจจุบัน คือเราไปทานร่วมกับยาแผนปัจจุบันยาปกติที่คุณหมอจ่ายให้จากโรงพยาบาลเนาะ เราทานร่วมกันได้เลยนะคะ แล้วก็ เราก็ไปตรวจเลือดนะคะ เราก็ไปเจาะเลือดนะคะ ใน 1 เดือนเนี่ยค่าเลือดของเราจะดีขึ้นนะ ค่าน้ำตาล ค่าไขมันนะคะ ค่าคอเลสเตอรอล ค่าไตรกลีเซอไรด์แล้วก็ค่า LDL นะคะ Low Density Lipoprotein เนี่ย มันก็จะดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดนะคะ เมื่อเราค่าเราดีแล้วเนี่ย เราก็สามารถเลือกที่จะหยุดใช้ยา จากคุณหมอได้ หรือว่าจะหยุดใช้อาหารเสริมก็ได้นะคะ เราก็หยุดได้อย่างใดอย่างหนึ่ง หรือไม่เราก็สามารถใช้อาหารเสริมในการ maintain นะคะ ไปเรื่อยๆเรื่อยๆให้ค่าเราอยู่ในระดับปกติ แต่อย่าลืมนะคะว่าการควบคุมอาหาร การควบคุม ไขมันการควบคุมอาหารที่มีน้ำตาลสูงแคลอรี่สูงแล้วก็การออกกำลังกายนั้นก็ยังเป็นสิ่งที่จำเป็นแล้วก็เป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะคะแต่ถ้าหากว่าทุกท่านนะคะอยากต้องการตัวช่วยหรือว่าต้องการคำปรึกษานะคะก็สามารถปรึกษาโดยตรงกับดร.เจสได้เลยเนาะดร.เจสจบวิทยาศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตนะคะมาจากประเทศสหรัฐอเมริกาเมืองโฮโนลูลูมลรัฐฮาวายแล้วก็จบวิทยาศาสตร์สุขภาพนะคะ มาจาก มลรัฐจอร์เจียสหรัฐอเมริกาแล้วก็ จบแพทย์แผนไทยเภสัชกรรมนะคะที่ประเทศไทยแล้วก็ตอนนี้ก็กำลังอยู่ในช่วงของศึกษาต่อนะคะ Doctor of Medicine นะคะก็คือแพทย์แผนปัจจุบันหลักสูตร International ที่เมืองเซบูสาธารณรัฐฟิลิปปินส์นะคะก็ ถ้าหากว่าทุกท่านรักในสุขภาพเนาะเราก็คือเพื่อนกันนะคะขอบคุณที่ติดตามนะคะแล้วก็ขอฝากเจ้า2ตัวนี้ไว้ด้วยเนาะ2ตัวนี้นะคะ Cholesterol Balance ค่ะแล้วก็ 7 Day Fat Burner นะคะแล้วก็มาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะวันนี้ลาไปก่อนขอบคุณค่ะ